งานกฐินสามัคคีสำนักสงฆ์เทสรังสีแก่งคอย ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี วันที่ สิบแปด สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นอย่างเรียบง่าย โดยมีพระอาจารย์อุทัย ฌานุตฺตโม หรือหลวงปู่ติ๊กเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เย็นวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที พิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชฉลององค์กฐิน มีพระเถรานุเถระเข้าร่วมพิธีกว่า ยี่สิบ รูป พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพ ศิษยานุศิษย์ และศรัทธาสาธุชนที่เดินทางมาจากหลากหลายสถานที่เมื่อพิธีเจริญพระพุทธมนต์จบลง สาธุชนรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์สมัยกตธรรมโม หรือหลวงตาแดง ประธานสงฆ์สำนักสงฆ์เทสรังสีแก่งคอยแห่งนี้
การที่จะทำกิจกรรมอะไรของคณะสงฆ์ท่านถึงตั้งนะโมขึ้นมาก่อน เพื่อจะให้รู้ว่าตัวเรานี่มาจากบิดาและมารดานะ
เช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศรัทธาสาธุชนต่างก็เดินทางกันมาตั้งแต่เช้ามืด เพื่อช่วยกันจัดสถานที่ จัดเตรียมอาหาร โรงทานต่างๆก็เดินทางมาร่วมบุญกันเป็นจำนวนมากเหมือนประจำทุกปีพอถึงเวลา แปดนาฬิกา หลวงปู่ติ๊กเมตตานำคณะสงฆ์ออกรับบิณฑบาตบริเวณลานหน้าทางขึ้นวิหารหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ ท่ามกลางหมู่แมกไม้น้อยใหญ่ อากาศที่เย็นสบายทำให้จิตใจผู้คนสงบและดื่มด่ำกับบุญกุศลที่ทำ ณสถานที่อันเป็นสัปปายะแห่งนี้เมื่อพระสงฆ์รับบิณฑบาตเสร็จแล้ว ญาติโยมก็ช่วยกันลำเลียงภัตตาหารข้าวหวานขึ้นถวายแด่พระสงฆ์ หลวงปู่ติ๊กเมตตาให้โอวาทธรรมแก่ญาติโยมที่มาร่วมถวายภัตตาหาร
ให้เรารู้เลยว่าอ๋อบุญกุศลเป็นอย่างนี้ฉะนั้นเมื่อมีมากๆขึ้นภาวิตาภาวลีกตาประกอบเนืองๆอยู่ในวัดได้อารมณ์อย่างนี้แล้วกลับไปบ้านอยู่ในห้องพระของเราดำเนินต่อไปจนกระทั่งถึงเวลาที่เราอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู คนเดียวตอนนั้นไม่มีใครสามารถที่จะทำให้กันได้เลย
ญาติโยมรับพรจากพระสงฆ์ จากนั้นลงมารับประทานอาหารร่วมกันที่โรงทาน เวลา สิบนาฬิกา ศรัทธาสาธุชนร่วมใจกันแห่ผ้ากฐินสามัคคี ตามมาด้วยบริวารกฐิน และต้นดอกเงิน ในขบวนนั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสนุกสนาน เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นพิธีทอดถวายผ้ากฐินสามัคคี ประธานฝ่ายฆราวาส คุณกัลยาณี คุณธรรมนูญ วสุวานิช เป็นผู้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน
ครั้นรับแล้ว จงกราบ
ศรัทธาสาธุชนต่างน้อมใจถวายผ้ากฐิน และบริวารกฐินโดยพร้อมเพรียงกัน ด้วยจิตอันเปี่ยมด้วยศรัทธา และความปลื้มปิติในบุญ
อันนั้นไม่ได้ นะ ทำใจ
พระสงฆ์กรานกฐิน
อายสมันโตกตาธรรมเสวะอิมินาอปโร
หลวงตาแดงให้โอวาทธรรมสั้นๆ
ทำแล้วมีความสุขก็ทำ ทำแล้วมีความทุกข์อย่าทำนะ เพราะฉะนั้นบุญคือความสุข จากนี้ไปพระท่านจะให้พรเป็นภาษาบาลี
จากนั้นพระสงฆ์ให้พรแก่ญาติโยม ญาติโยมรับประพรมน้ำพระพุทธมนต์ และรับของที่ระลึกเป็นอันเสร็จพิธี หลังเสร็จพิธีคณะศิษย์ได้พร้อมใจกันถวายมุทิตาสักการะหลวงตาแดง ณ ลานปฏิบัติธรรม เนื่องในโอกาสอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบเจ็ด ปี ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านได้กระทำแล้วนี้ จงเป็นเหตุและปัจจัย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยพรทั้งสี่ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ประสบแต่สิ่งที่ปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ